มาครับผม มื้อนี้สิตำบักหุ่งกินแซ่บๆครับผมได้ปลาร้าโหน่งมาครับผม แม่เพิ่นได้ปลาร้าโหน่งมา
ชูรสที่ไหน
ฮะผม อ่าได้ปลาร้าโหน่งมาครับผมนี่ครับผมปลาร้าหอมๆครับผม
เสีย
ตำกินยามแลงอากาศร้อนๆเข้ากันครับ อีปูบ่มีเนาะอ่าผมเป็นหยังเอาใส่ปลาร้าใส่ตอนไปน้ำเด้อ เออบ่พอใส่หอดบักเขียๆไปใส่หลายๆไหมครับ โอ้ย
ถั่วเทศปลูก
น้ำลายแตกครับผมน้ำลายแตกไม่กลัวไม่กลัว
ถั่วเทศปลูกเอง
อือ อะนี่บักหุ่งบักหุ่ง อือหือ เอ๊ะ ใส่เบิดเลยบ่โอ้คนตัวลอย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 เอาเอาเอา โอ้ขอทาได้เนาะ สูตรสูตรใดเนาะเนี่ย
สูตรบ่มีน้ำมะขาม
<laughs> สูตรมีน้ำมะขามโอ้แซ่บอยู่ เอ้ยได้แต่พี่น้องเอ้ย หอนซ่อนเด้ครับผมอากาศร้อนๆเข้ากันครับ อืม ชิมมึงหนดชิมมึงหนดโอ้เออ ทีหลังก็แซ่บอยู่ดอกอืม ขึ้นอยู่กับปลาร้า อืม
ปลาหอม
อืมปลาร้าหอม อืม อืมได้แล้วอืมแซ่บแซ่บแซ่บแล้วละเอาตำไปตำไปตำโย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 เอา
พอแล้ว
โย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 
แซ่บแล้ว
อืมตำอีกตำอีก นวดไปก็นวดไปก่อนโอ้ได้แตก แต่ตักขึ้นแล้วเบิ่งเนาะ ตักขึ้นแล้วเบิ่งเนาะ
พอแล้ว
โอ้โห อันนี้เอาแล้วเนาะตำแบบง่ายๆบ้านๆเนาะแซ่บๆปลาร้าเป็นต้นเลย <laughs>